กระติกสามแบบเราเปรียบเทียบให้ดู นะ แบบนี้เป็นของนอกสามารถที่จะ อัดออกซิเจนเหลวเข้าไปได้ประมาณ สามร้อย สี่สิบ ซีซี ก็น้ำหนักก็ตกประมาณสักกิโลเศษๆแล้วก็เสียบ สายยางแล้วก็สามารถปรับอัตราไหลได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ศูนย์จุดหนึ่งห้า ไปเรื่อยๆจนถึง หนึ่ง ลิตร สอง ลิตร สาม ลิตร สี่ ลิตร เต็มที่ที่ สี่ ลิตร ต่อนาทีนะ เพื่อพกพาออกซิเจนออกไปใช้หายใจได้ อันนี้ก็จะเป็นกระติก ขนาดประมาณบรรจุ สองร้อยห้าสิบ ซีซี แต่เราจะใส่ไปแค่ สองร้อย ซีซี นะ ก็ปรับอัตราไหลได้เหมือนกับอันนี้เหมือนกันเลย เนี่ยปรับอัตราไหลได้ นะ ตอนนี้เราปรับอัตราไหลอยู่ที่ประมาณ สอง ลิตรต่อนาที เราสามารถปรับให้ให้น้อยให้มาก ขึ้นอยู่กับเรานะ เราปรับให้น้อยลงก็ได้ แต่นี้ก็ปรับให้เหลือประมาณแค่ ศูนย์จุดห้า ลิตรต่อนาที นะ ปรับให้มากขึ้น เป็น สอง ลิตรต่อนาที ปรับให้มากขึ้นเป็น สาม ลิตรต่อนาทีก็ได้ ปรับให้มากขึ้น วิธีการใช้ออกซิเจนก็คือ ออกซิเจนที่เป็น liquid ก็จะระเหยเป็นแก๊ส ผ่านคอยล์ทองแดงนี้ก็จะระเหยออกมาเป็นแก๊ส แล้วก็มาหายใจ นะ เมื่อเปรียบเทียบกับอันนี้ อันนี้ก็ใส่ liquid ไนโตรเจนอ๋อใส่ใส่ liquid ออกซิเจนเหมือนกันนะ เราก็สูดหายใจจากทางนี้เอานะฮะ แล้วก็ลมก็จะดูดเข้าจากทางนี้ เข้าไปปนกับ ไอออกซิเจนเหลว ก็จะออกมาเป็นออกซิเจนปนกับอากาศ เราวัดปริมาณเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนที่เราสูดเนี่ยได้ตั้งแต่ สามสิบ ไปจนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับอัตราไหลก็คือ ตั้งแต่ ประมาณ สอง ลิตร ไปจนถึง สิบ ลิตรต่อนาที ข้อดีของอันนี้ก็คือมันเหมือนกับว่าอัตโนมัติแบบธรรมชาติ สูดมากได้ออกซิเจนมาก สูดน้อยได้ออกซิเจนน้อย สูดนานได้ออกซิเจนมาก สูด ไม่นานก็ได้ออกซิเจนน้อย มันก็สามารถปรับ ความต้องการออกซิเจนได้ตามที่ผู้ที่สูดต้องการใช้ ตามความรู้สึกนะ ทั้งสามแบบนี้ทำงานได้คล้ายกันมาก อันนี้ราคา สองหมื่น บาท อันนี้ราคา สองพัน บาท อันนี้ราคา ห้าร้อย บาท ใช้งานได้เหมือนกัน อันนี้พกพาสะดวกกว่า ปลอดภัยกว่า นะไม่มีความดันไม่มีอะไร การใช้งานก็ ง่ายๆคือสูดออกซิเจนจากด้านนี้ แล้วลมจากข้างนอกก็เข้ามาแล้วไปปนออกซิเจนแล้วออกมา ก็ให้ผู้ป่วยได้รับออกซิเจน ตามที่ต้องการนะ เพียงแต่อันนี้สามารถที่จะปรับอัตราไหลได้ตามที่ต้องการนะ มากน้อยเราสามารถปรับได้จำนวนมากเลย นะ หรือจะปรับให้ให้เบาลงก็ได้แล้วแต่ ความต้องการ ให้เบาก็ได้ให้แรงก็ได้ ก็เปรียบเทียบให้ดูถึงการใช้ออกซิเจน แบบต่างๆ ในการใช้ออกซิเจนเหลวเนี่ยถ้าเราฝึกอบรมหรือแจ้งให้ผู้ใช้ได้ทราบ ถึงวิธีการใช้และคุณสมบัติของมัน มันก็สามารถทำให้ใช้งานได้ อย่างดี ประหยัดด้วย แล้วก็ง่ายด้วย และที่สำคัญคือ ทั้งสามแบบเนี่ยเมื่อหมดแล้วสามารถเติมได้เอง จากถังสำรองสามสิบลิตรที่อยู่ที่บ้าน และถังสามสิบลิตรที่บ้านก็มีบริการมาเติมให้ถึงที่บ้าน ก็สามารถนำไปดัดแปลงใช้ได้ ตามความเหมาะสม